พิธา ลั่นงบประมาณที่มีความสมดุลระหว่างการกระตุ้นเศรษฐกิจและการกินดีอยู่ดีของประชาชนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในปี หกแปด ชี้ประชาชนอาจต้องการแค่ลมใต้ปีกไม่ใช่พายุหมุนทางเศรษฐกิจแนะห้าข้อจี้รัฐบาลเร่งทำงบให้ชัด เวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาทีวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่รัฐสภานายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลอภิปรายสรุปว่าปี หกแปด จะยังคงเป็นปีที่ยากและเสี่ยงสำหรับพี่น้องประชาชน ทั้งในแง่ของเศรษฐกิจและความเสี่ยงจากปัจจัยที่ถูกกดดันทั้งภายในประเทศและนอกประเทศด้วยการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมายังไม่ดีขึ้น และถูกกดดันจากปัจจัยภายในประเทศไม่ว่าจะเป็นราคาสินค้าที่แพงขึ้นหนี้ครัวเรือนภัยพิบัติโรคระบาดสังคมสูงวัยยาเสพติดและมิติทางการเมือง ขณะที่ปัจจัยภายนอกไม่ว่าจะเป็นสงครามการกีดกันเรื่องการค้าวิธีการคิดใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีดังนั้นงบประมาณที่รอบคอบงบประมาณที่มีการบริหารความเสี่ยง และงบประมาณที่มีความสมดุลระหว่างการกระตุ้นเศรษฐกิจและการกินกินดีอยู่ดีของพี่น้องประชาชนจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในปี หกแปด นายพิธาอภิปรายว่าขณะเดียวกันปีนี้เป็นปีที่หกของตนในการอภิปรายงบประมาณแผ่นดิน หก ปีอาจจะไม่ใช่เวลาที่มากเมื่อเทียบกับเพื่อนสมาชิกหลายๆท่านที่อยู่มานาน แต่ก็นานพอที่จะทราบว่าการทำงบประมาณของประเทศไม่ว่าความท้าทายจะเปลี่ยนไปอย่างไรจะมีโควิดหรือไม่จะมีสงครามหรือไม่จะมีเงินเฟ้อหรือไม่ รูปร่างของงบประมาณก็จะไม่ค่อยแตกต่างกันมาก ในหกปีที่ตนได้มีส่วนร่วมในการอภิปรายมีอยู่ปีหนึ่งตนหยุดปฏิบัติหน้าที่เลยไม่ได้อภิปรายงบประมาณปี หกเจ็ด แต่ก็มีข้อดีมานั่งคิดว่ามันมีวิธีไหนหรือทำให้การอภิปรายครั้งต่อไปของตนและพรรคก้าวไกลไม่เหมือนเดิม แตกต่างจากสิ่งที่เคยทำมาในช่วงหกปีที่ผ่านมาโดยตนไปนั่งไล่ดูรัฐสภาประเทศอื่นย้อนหลังหลังจากที่โดนหยุดปฏิบัติหน้าที่ นายพิธาอภิปรายต่อว่าสิ่งที่ตนได้ตกผลึกงบประมาณคือการเรียงลำดับความสำคัญทรัพยากรมีจำกัดทุกประเทศมันคือความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนที่จ่ายภาษีกับรัฐที่ใช้ภาษี สิ่งที่สำคัญจากการศึกษางบประมาณของหลายประเทศมีความประทับใจอดีตนายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์เมื่อปี สองพันสิบเก้า ใช้คำว่าการจัดงบประมาณเพื่อให้ประชาชนกินดีอยู่ดีแม้จะกระตุ้น จี ดี พี แต่ต้องลดความเหลื่อมล้ำด้วย เป็นการทำงบประมาณที่ไม่ใช่แค่คำนึงถึงระยะสั้นไม่ได้คิดแค่โปรยเงินจากบนลงล่างหรือล่างขึ้นบน บางทีประชาชนอาจไม่ได้ต้องการพายุหมุนทางเศรษฐกิจ แต่อาจจะต้องการเพียงแค่ลมใต้ปีกต้องการโครงการที่ใส่ใจเล็กๆจากล่างขึ้นบน ก็ทำให้เศรษฐกิจโตได้และลดความเหลื่อมล้ำได้ด้วยเช่นกัน นายพิธาอภิปรายว่าสำหรับกรอบการอภิปรายงบประมาณปี หกแปด ประกอบไปด้วย สาม วาระคือการประมวล ขยายและเสนอแนะสำหรับการประมวล สิ่งที่ประชาชนควรเข้าใจเกี่ยวกับงบประมาณมี สาม องค์ประกอบ คือรายได้ของรัฐบวกกับเงินกู้เท่ากับรายจ่ายของรัฐ รายได้ของรัฐขณะนี้ สองจุดแปดแปด ล้านล้านบาท ซึ่งไม่พอกับรายจ่ายจึงจำเป็นต้องกู้เพิ่มที่ แปดจุดหก แสนล้านบาท เพื่อให้รัฐมีรายจ่ายอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า ล้านล้านบาทสถานการณ์ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมารายได้ของรัฐมีความผันผวนสัดส่วนการเก็บจัดเก็บรายได้ลดลง เมื่อเทียบกับ จี ดี พี ย้อนหลังตั้งแต่ปี ห้าสี่ จะเห็นว่ารายได้ขึ้นขึ้นลงลง ขณะเดียวกันรายได้ในการจัดเก็บหารด้วย จี ดี พี มันน้อยลงเรื่อยๆจนถึงปี หกหก เหลือเพียง สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ซึ่งเป้าหมายของ โอ อี ซี ดี เราควรจัดเก็บรายได้ สิบหกถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแผนรายได้การจัดเก็บรายได้ของรัฐซึ่งผันผวนมาตลอดนั้น รัฐบาลมีแผนงานอย่างไรที่จะทำให้ประชาชนมั่นใจได้ว่ารายได้ในอนาคต หรือรายได้ในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนหลังจากนี้จะเป็นรายได้ที่สามารถนำมาใช้ในประเทศได้โดยไม่ต้องกู้มากขึ้น นายพิธาอภิปรายอีกว่าจากข้อมูลล่าสุดการจัดเก็บรายได้ของรัฐมีความเสี่ยงที่จะไม่ได้ตามเป้า รัฐประมาณการว่าจะเก็บรายได้ หนึ่งจุดสี่หก ล้านล้านบาท ขณะนี้จัดเก็บรายได้พลาดเป้าไปแล้ว สามจุดห้า หมื่นล้านบาท ซึ่งเป็นเรื่องจากมาตรการลดภาษีดีเซลและเบนซิน การจัดเก็บภาษีรถยนต์ต่ำกว่าเป้าหมาย และมาตรการส่งเสริมการขาย อี วี แสดงให้เห็นว่าเวลาที่รัฐบาลจะทำนโยบายอะไร ขณะเดียวกันมันมีราคาที่ต้องจ่าย คือรายได้ของรัฐที่หายไป ดังนั้นกระทรวงการคลังมีมาตรการอะไรที่จะทำให้ประชาชนเชื่อใจว่าจะสามารถจัดหารายได้เข้าประเทศเพียงพอโดยที่เราไม่ต้องกู้เพิ่ม นายพิธาอภิปรายว่าสิ่งที่อยากเห็นจากรัฐบาลชุดนี้คือแผนรายได้ประเทศคือการปฏิรูปภาษีว่าจะทำอย่างไรจะขยายฐานภาษีอย่างไร และจะขยายฐานเศรษฐกิจอย่างไรที่ทำให้คนตัวเล็กไม่ลำบากมากเกินไปภาษีแวตเป็นภาษีถดถอยที่อาจซ้ำเติมความเหลื่อมล้ำแม้คนรวยจะจ่ายแวตในจำนวนเงินที่มากกว่าคนจนเพราะบริโภคมากกว่า แต่หากคิดตามสัดส่วนต่อรายได้จะเห็นว่าในการบริโภคสินค้าชนิดเดียวกันคนจนจ่ายในสัดส่วนต่อรายได้มากกว่าคนรวยดังนั้นรัฐจะทำอย่างไรที่จะหารายได้โดยไม่ต้องพึ่งพาภาษีจากการบริโภคมากเกินไป ขณะที่เศรษฐกิจส่วนใหญ่อยู่นอกระบบภาษีทำให้ฐานของคนเสียภาษีน้อยไม่สามารถขยายได้ขณะที่การสร้างรายได้ใหม่ๆให้ประเทศจากเศรษฐกิจใหม่เช่น ภาษีจากสุราก้าวหน้าแค่เพียงแก้กฎกระทรวงและส่งเข้าคณะรัฐมนตรีก็สามารถดำเนินการได้เชื่อว่าใช้ระยะเวลาไม่นานสามารถทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ นายพิธาอภิปรายว่าและเมื่อรายได้ไม่พอรายจ่ายรัฐจำเป็นต้องกู้เพิ่มเสมือนการนำเงินจากอนาคตมาใช้และมีราคาที่ต้องจ่ายควรที่จะต้องรอบคอบและคิดหน้าคิดหลังให้ดีก่อนกู้การจะกู้แปด แสนกว่าล้านบาทประชาชนอาจจะไม่เข้าใจว่าคืนเมื่อไหร่ใครที่ต้องเป็นคนคืนและมีดอกเบี้ยเท่าไหร่สิ่งที่ประชาชนต้องเข้าใจคือภาระดอกเบี้ยจะเพิ่มขึ้นสองเท่าจาก สองจุดหก แสนล้านบาท กลายเป็น สี่จุดเจ็ด แสนล้านบาทในปี เจ็ดหนึ่ง และงบประมาณครั้งนี้ไต่เส้นกรอบงบประมาณในหลายมิติทั้งชนเพดาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามกรอบในการบริหารหนี้สาธารณะตามประกาศนโยบายการเงินการคลังฉบับที่เศษสองส่วนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่กู้ปริ่มเพดานตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด พรบบริหารหนี้สาธารณะ สัดส่วนภาระผูกพันงบประมาณข้ามปี เก้าเปอร์เซ็นต์ ชนเพดาน สิบเปอร์เซ็นต์ การกู้คือการเอาเงินอนาคตมาใช้แต่อนาคตเราจะมั่นใจได้แค่ไหน ขณะที่ดัชนีความเชื่อมั่นจากทุกภาคส่วนทั้งความเชื่อมั่นทางธุรกิจความเชื่อผู้บริโภคดัชนีความเชื่อมั่นอุตสาหกรรมและดัชนีความเชื่อมั่นนักลงทุนก็ไม่สู้ดีนักเมื่อรายได้มีความผันผวน การกู้ก็มีต้นทุนของมันซึ่งเป็นการนำเงินในอนาคตมาใช้ก็มีความเสี่ยงเช่นเดียวกัน ขณะที่อัตราการเติบโตของรายได้โตไม่ทันรายจ่ายของประเทศทำให้อัตราการกู้สูงขึ้นเรื่อยๆ